สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ตื่นเช้ามากครับหกโมง ประมาณตีห้าเกือบหกโมงนะครับวันนี้เราจะไปออกทริปที่แก่งกระจานนะครับ เราจะไป test ยางเจ้า Conti Race Attack two Street นะครับ คือเราจะออกทริปเป็นขบวนของ Conti ทริปนี้เป็นทริปของ Continental นะครับ ออกไม่ได้ออกทริปในรอบหนึ่งปีแล้วนะครับคือไม่ได้ไปไหนเลยครับหลังจากโควิดนี่แทบไม่ได้จับรถนะครับ เราไม่ค่อยได้ไปนู่นไปนี่เลยนะครับวันนี้เราก็จะไปรวมตัวกันก่อนนะครับ รู้สึกดีใจนะครับวันนี้จะได้ไปออกทริปกับเพื่อนๆที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอผู้คนในการขับมอมอไซค์มานานมากนะครับสำหรับช่องผมนะครับ Motobigbike Thailand นะครับ ก็ยังขอขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามารับชมนะครับถึงจะมันจะน้อยยอดวิวจะร่วงอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับเราทำมาแล้วเราก็ตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Honda Big Wing รามอินทรานะครับโอ้ย กระแทกจังเลยวะ ครับตอนนี้เรามาอยู่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วนะครับเราจะถึงแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปเจอเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกเขาจะนัดตรงศูนย์ Honda Big Wing นะครับ ใช่ไหมวะ เราคงไม่ได้หลงใช่ไหมครับ เอ๊ะไปไหนกันวะ ไม่เห็นมีคนวะ เฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ย Big Wing มันใช่อันนี้เหรอวะ ไม่มีคน อย่าบอกนะมาผิดที่ อ๋อเราอยู่อีสต์วิวตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วครับโอเค ต้องตรงไปอีกนะครับ ไหนว่า Honda Big Wing โอ้มากันหมดแล้วเว้ย มาแล้วครับ จะรถจอดไหนวะเนี่ย ตีวงหาที่จอดกัน จอดตรงไหนดีวะ เสียบตรงนี้แล้วกัน ได้ได้ อือฮึ อึ๊บ เดี๋ยวถอยเอาดีกว่า สวัสดีครับตรงนี้เนาะ อ๋อ อ้าวสวัสดีครับ เจอเจ๊หน่อยนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับตอนนี้ เราอยู่ที่ศูนย์ Honda Big Wing นะครับรามอินทรานะครับก็ เหมือนจะไปออกทริปกันเยอะมากเลยนะครับทริป test ยาง Conti Continental นะครับของผมจะเป็นรุ่น Conti Race Attack two Street นะครับวันนี้เราจะมา test ทั้งถนนแล้วก็สนามนะครับคนเยอะมากครับตื่นเต้นนะครับไม่ได้ออกทริปมาเป็นปีแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะไปออกทริปแก่งกระจานนะครับตอนนี้ทุกขบวนก็เริ่มพร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับเจ๊หน่อยเดี๋ยวดูแม่นะครับ หลายคันมากครับตอนนี้ วันนี้เราจะไปทดสอบยาง Conti Race Attack ทู กับ Conti Sport Attack โฟร์ นะครับ เป็นสองรุ่นที่ ยางสนามขับถนนได้กับยางถนนขับสนามได้อะไรอย่างเงี้ย ตำรวจพร้อมครับพร้อมแล้วไม่ได้ออกทริปในรอบหนึ่งปีนะครับตอนนี้ตื่นเต้นมากถ้าได้ไม่ออกทริปกับเพื่อนๆสื่อมวลชนกันทั้งนั้นเลยนะครับนี้ก็ใส่ถุงมือแบริ่งนะครับชุดการ์ดแบริ่งไม่ได้ออกรบนานแล้วนะครับ สีเขียวมะนาวสวยเลยนะครับ โอ้โหพี่ตำรวจโคตรไว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับแวะปั๊มก่อน เติมน้ำมันก่อนครับของเรานี่น้ำมันหมดไวมาก ครับตอนนี้เราขับกันเป็นขบวนสวยมากครับ ข้างหลังอีก สามสี่ คัน ตอนนี้ก็ได้มากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็คงได้รู้จักกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำที่แก่งกระจานด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ สมัยก่อนผมพักอาศัยอยู่ซอยเนี้ยครับไอ้ซอยซอยก่อนหน้านี้ครับ อันนี้บรรยากาศข้างหลังก็ หันไปไม่ครบนะครับได้ประมาณนี้ เข้ากล้องกับเขาไหมเนี่ย คลิปนี้พี่ตำรวจเก็บเรียบครับขี่ช้าแช่ขวานะครับ พี่ตำรวจไล่ไปซ้ายหมดเลยครับเยี่ยมมากเลยครับ พี่ตำรวจไล่เก็บหมดเลยครับเนี่ยขี่ช้าแช่ขวาเยี่ยมมากเลยครับถูกใจมาก อย่าบอกนะครับว่าแวะเลี้ยงสตาร์บัค เฮ้ยขาตั้ง
รู้สึกว่ารถคันนี้ท่อดังมาก
ดังไหม
หูมากเนี่ย
ดังจริงเหรอ
โอ้โห พี่รถดังมาก
ดังมากเหรอ
ท่อหนูดังแล้วนะ
จริงดิ เดี๋ยวดังขนาดนั้นเลยเหรอไม่เคยฟังท่อตัวเอง
โอ้พี่ ทีแรกก็ไม่เคยฟังรถตัวเองหรอกพอขี่รถตามแบบอย่างนี้
ดังใช่ไหม
ดังมากพี่
ตายละ
ใจหนูเลยอ่ะ
ซัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ท่อท่อเราก็มาที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็ต้องบอกว่า หลังจากที่ขับมานะครับยางค่อนข้างร้อนแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ค่อนข้างนุ่มแล้วก็เกาะเลยครับตอนนี้จะรู้สึกได้ว่ามันเหนียวแล้วนะครับ พอร้อนปุ๊บมันเหนียวแล้วยาง Conti Race Attack ทู เดี๋ยวเราแวะน่าจะแวะพักถ่ายรูปกันก่อนนะครับ นี่ครับแก๊งบิ๊กไบค์วันนี้มากันเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านระหว่างทางนะครับร้านอาหารและกาแฟนะครับ หิวข้าวหิวกาแฟมากเลยครับ ใช่ตากล้องที่ล้มไปไหมครับไม่ใช่นะครับ ครับตอนนี้เรามาพักอยู่ร้านระหว่างทางนะครับก็มาแวะรับประทานกาแฟกินกาแฟกันนะครับ บรรยากาศก็ biker กำลังนั่งกินกาแฟกันนะครับนี่ก็เป็นตากล้องนะครับ นี่ครับบรรยากาศคุยกันก็ไม่ได้ออกทริปนานแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ดูข้างในเย็นๆดีกว่าครับ สวัสดีครับน้องกัน นอนหรือยังเนี่ย
ฮะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาออกทริป
ง่วง
ง่วง
รอไปสองชั่วโมง
เป็นไงท่อลั่นไหมครับท่อพี่
ลั่นมากแต่สู้ผมได้เปล่าศูนย์เก้า
โหอ่ะอันนั้นก็ลั่นเหมือนกันนะครับ หมุนเอาก็ได้
เสียวงี้เหรอ ทำบ่อยๆเสียว
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ออกจากร้านกาแฟแล้วนะครับ ระหว่างทางนะครับร้านกาแฟตอนนี้มีรถสิบล้อกำลังเลี้ยว นี่ก็ข้างหน้าเป็นเจ๊หน่อยครับเดี๋ยวดูแม่นะครับเจ๊หน่อยขี่ ซี บี อาร์ นะครับวันนี้ กลุ่มนี้ก็เป็นหน่อยโซ่ตึงนะครับนักยกในตำนานนะครับ ต้องโซ่ตึงตลอดนะครับเดี๋ยวยกไม่ขึ้นนะครับ <laughs> หน่อยโซ่ตึงนะครับมากับแฟนนะครับ กันจับดิ
อะไรพี่
ด้านข้างเนี่ยร้อนปะ
โอ้ยเหี้ยร้อนอ่ะ
<laughs> ร้อนปะ
ร้อนดิ งั้นขึ้นสองร้อยไม่สงสารกันเลยไปกันนู้นผมก็ รู้พี่ หนึ่งสอง
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับรถนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับ โดยเราจะลงเนินจากด้านนู้นมาเป็นขบวนนะครับสวยงามนะครับเพื่อถ่ายเป็นฟุตเทจครับ ต้องบอกว่าทริปนี้นี่ ได้ถ่ายทำ ไปแล้วครับ เป็นขบวนสวยงามมากครับ ครับตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงแก่งกระจานแล้วนะครับแล้วก็แวะเติมน้ำมันกันนิดนึง <coughs> จะได้ขับในสนามได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสยางกันนะครับตอนนี้ถนนค่อนข้าง
ว่า
สะอาดนะครับ
รอให้ไฟอยู่ตรงนู้นกันหมดก่อนนะแล้วค่อยปล่อย
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าโค้งแล้วก็มาถ่ายรูปกันทีละคันนะครับมุมนี้สวยมาก เป็นโค้งยาวนะครับ high speed อยู่นะครับ วอร์มวอร์ม แรงจริงๆครับ มาอย่างนุ่มนวลครับ โอ้ ได้ภาพเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ก็ต้องได้
เหมือนจะมาช้าไป โค้งมันกว้างอะเนาะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนแก่งกระจานแล้วนะครับ มีเรือด้วยนะครับ หัวขบวนอยู่ข้างหน้านะครับ ที่ตำรวจนำมาไกลมาก โหสวยงามมากครับเขื่อน ล่วงลงไปนี่ไม่รอดนะครับ โหบรรยากาศสวยจริงๆครับ ห่างไปไหม จะไหลลงเขื่อนไหมนะ ร้อนมากอะ่ะ
ข้างหน้าวัดมันไม่ได้เลยนะ ไอ้นี่มันขอนไม่ใช่เลย
ให้ดูวิวหน่อยครับวิวสวยมากนะครับตรงนี้มีดอกคล้ายๆดอกพญาเสือโคร่งหรือเปล่าครับ วิวสวยมากๆ นี่นะครับ มาสองร้อยโลเพื่อรูปนี้นะครับรูปหนึ่ง อยากไปลองอยู่บนเกาะนะน่าสนุกนะ ปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งอะไรวะปิ้งปลาหม่งปลาหมึกปิ้งกุ้งกินนะ อยู่บนเกาะไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่านะครับเกาะตรงนั้น มีบ้านพักตากอากาศด้วยนะครับ เอากุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย การแกล้งเหรอวะ กุญแจ
อะไร ไม่มี ฮะ
อยู่ไหน
ผมไม่ได้เอาไป
กุญแจเยอะจริงเอาจริง
พี่เอาตกน้ำเปล่า
เฮ้ย โธ่เอ้ยเดี๋ยว แกล้งกันอย่างนี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวกลางคืนเราหาแกล้งคืนนะ มีรถสวนเปล่าวะลืม เลาะและไปเลาะไปตามเขานะครับตอนนี้ เป็นเขื่อนที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับ อยากเล่นน้ำนะครับร้อนมากครับ ดับก่อนดีกว่า
บอกคิดว่าได้โดดน้ำแล้ว
ที่ไหนมาเนี่ยที่นี่ที่ไหนธนูธนูริเวอร์รีสอร์ทนะครับ
ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันพี่ แหม
ของกินเพียบเลย กินไม่ลงตอนนี้ <laughs> อยู่น้ำ
ครับ
วันนี้อากาศโคตรร้อนอ่ะโหน่ากินมากเลย
ซีครับ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะตอนนี้
ไม่ไหวแล้วร้อนมาก
<coughs> นี่
ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว
ปลา
เราจะคงจะต้องเดี๋ยวเราคงจะโดดน้ำกันนะครับเพราะมัน
ต้มยำนะครับร้อนๆบรรยากาศริมน้ำก็ประมาณนี้ครับ
ร้อนมาก
ดีมากแล้วก็มี มีน้ำเล่นเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ